สวัสดีครับ นี่อยู่กับ ช่องช.เก็ฟรถเกี่ยวซิ่งครับเฮ้ยชนเหล็ก มาดู พี่ไม้ครับ ซื้อมือสองมาครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากครับ กับราคา 1,180,000ครับ สภาพคือมัน ไม่มีที่ตินะครับเจ้าของรถที่เขาไปซื้อมาครับ เขาบอกนะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัวนี้จะเป็น J บัสหรือเปล่าครับ ปั๊มใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ครับ ปั๊มเชื้อเพลิงใหญ่ครับ มอเตอร์ก็ไดกิน23นะครับอันนี้ มอเตอร์นี่โอ้โหแทบไม่เยิ้มเลยครับ มีแค่ตรงนี้ครับที่มันเยิ้มครับ ตรงนี้จุดเดียวครับ มาดูว่าเขาซื้อมาแล้วเขาทำอะไรบ้างครับอันนี้นะครับ ไม่มีทำสีนะครับที่ช่วงล่าง แล้วก็ ทำสีช่วงล่างใหม่แค่นั้นนะครับ ช่วงล่างมี รอยแตกตะเข็บนิดเดียวครับด้านหน้านะครับ แต่ โดยรวมแล้วถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มราคานะครับ นี่ก็ โซ่น่าจะ48ข้อครับ รอเลอร์ลูกล่าง11ลูกนะครับ ข้างบน2ครับ อันนี้ก็พร้อมลุยงานครับ วันเสาร์นี้จะออกไปลองเกี่ยวครับ รอนำ20นะครับ นี่ครับ พวกคานบนครับ นี่ครับ ถือว่าโอ้โห โอเคครับ สุดยอดนะครับ ประเก็ต29นะครับ ตัวเดิน12เกาหลีครับ12ใหม่ครับ ของยี่ห้อของ KEC นะครับนี่ครับ ยี่ห้อของ KEC นะครับ นะครับ เช็คแล้วนะครับ มอเตอร์เป็นของโค90นะครับ นี่ครับเครื่อง นี่ JO8C ครับ T1 โบ IHI ครับตัวนี้ ซื้อมาก็เป็นแค่นี้ครับไดชาร์จใหม่ครับเขาซื้อเป็นแค่ไดชาร์จใหม่ครับ นี่ครับ สภาพ ตอหม้อเป็นตอหม้อเลสนะครับนี่ครับเลสทั้งคันนะครับ นี่ครับปั๊มคันนี้ก็ไม่เยิ้มครับ ก็พร้อมลุยงานครับคันนี้ แล้วก็มาทำท่อคีรีใหม่นะครับ เขาสร้างท่อคีรีใหม่นะครับ นี่ครับระบบ ครับ ในนี้ก็เป็นเลสครับ นี่เป็นเลสเลสหนาดีครับ รวมก็ถือว่า โอเคครับ คอก็เป็นคอเลสครับ ข้างบนเป็นเลสหมดครับนี่ครับระบบโล่งอยู่ครับ ก็เดี๋ยวถึงวันเกี่ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับหม้อลมก็เป็นหม้อลมเลสนะครับคอเลส ทำเกี่ยวดันเรียนแบบเพชรเจริญนะครับ โบกไปกระบอกคอยกคู่นะครับ ไม่มีแมงฟองหัวจรวดใหม่นะครับ นี่ ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ หม้อน้ำหม้อไอไม่รั่ว ครับใช้ มอเตอร์โค40ครับปั่นท่อยาว ก็เดี๋ยวไปดูตอนเกี่ยวข้าวว่าจะคล่องไหมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ